ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนไตเติ้ลจากชิพิต้าสตอรี่นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาตอบคำถามเรื่องเกลืออาบน้ำนกกันว่าเกลืออาบน้ำนกเนี่ยมีความปลอดภัยไหม และจำเป็นที่จะต้องใช้ไหมนะคะคำถามนำเนี่ยที่ทุกคนถามกันเข้ามาก็คือเราสามารถใช้แค่น้ำเปล่า หรือว่าใช้พืชตระกูลตะไคร้ใบมะกรูดอะไรที่มีกลิ่นเนี่ยใช้ทดแทนได้ไหมไม่ต้องสิ้นเปลืองการซื้อเกลือใช้ได้ไหมจริงๆมันใช้ได้นะคะทุกคนแต่ว่ามันไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับนกเราคือด้วยความที่นกเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีขนปกคลุมผิวหนังเนาะจะไม่เหมือนมนุษย์เราที่เราไม่มีขน ฉะนั้นค่า พี เอช บนผิวหนังของสัตว์และของมนุษย์อะค่ะแตกต่างกัน ด้วยความที่มนุษย์เนี่ยไม่มีขนปกคลุม ฉะนั้นมีความเป็นกรดสูงกว่า และทนทานต่อสภาพแวดล้อมได้มากกว่านะคะ แต่อย่างสัตว์ที่มีขนปกคลุมผิวหนังเขาจะไม่แข็งแรง ซึ่งแปลว่าค่า พี เอช บนตัวสัตว์ที่มีขนเนี่ยเขาจะมีความเป็นด่างมากกว่าเรา และโดยปกติอะค่ะตัวเกลือมนุษย์เราเนี่ยใช้ล้างแผล ใช้กับผิวหนังที่อ่อนโยน แม้แต่ใช้ล้างจมูก ด้วยคุณสมบัติที่ไม่ระคายเคืองทำให้การล้างเนี่ยจะล้างแบคทีเรีย ซึ่งเป็นต้นเหตุของการเกิดกลิ่นด้วยนะคะ แต่ว่า ตัวเกลือเนี่ย normal saline เนี่ยไม่มีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อไวรัสนะคะ อย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้เนาะด้วยความที่ค่า พี เอช บนผิวหนังสัตว์เนี่ยมีความเป็นด่างมากกว่ามนุษย์ การระคายเคืองจึงเกิดขึ้นได้ง่ายหากใช้เพียงแค่น้ำธรรมดา แต่ว่าตัวเกลือเนี่ยเวลาเราผสมน้ำลงไปอะค่ะ มันจะช่วยปรับสภาพน้ำที่มีคลอรีนผสม คือน้ำประปาเนี่ยมันจะมีคลอรีนผสม ซึ่งคลอรีนนะมีฤทธิ์เป็นกรดโดยธรรมชาติ พอเราผสมเกลือลงไปอ่ะมันก็ทำให้น้ำมีสภาพความเป็นกลางมากขึ้น จึงไม่ระคายเคืองต่อผิวหนังสัตว์เลี้ยง แล้วโดยปกติพอเราใช้เกลืออาบน้ำนกอะค่ะ ด้วยความที่ปรสิตอะเป็นสัตว์ที่หายใจอยู่ข้างๆตัว เขาไม่สามารถทนที่จะเกาะอยู่บนตัวนกได้นะคะทำให้มันเป็นการไล่ปรสิตไปในตัว แต่ว่ามันไม่ใช่การฆ่า ฉะนั้นจึงไม่เป็นอันตรายเลยเมื่อนกได้รับน้ำที่ผสมเกลือเข้าไป และไม่ได้มากพอจนเป็นอันตรายต่อไตของนกนะคะ ฉะนั้นทางเลือกที่การใช้เกลืออาบน้ำเนี่ยก็ยังเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในราคาที่ประหยัดที่สุดที่แนะนำให้ทุกคนลองไปใช้กันนะคะ